ลาก่อนเพื่อแสงนีออนฟังเอากลับพอเด้อนางนอนเพื่อแสงนีออนฟังเอากลับพรเด้อ
เอาฟ้อนฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นาง
ลาฟ้อนน้ำเพิ่นแน่ตี้ฟ้อนน้ำเพิ่นแน่
เอาตบมือดังๆตบมือดังๆ
เอาสบายดีหมอลำ สมปอง
เจ้า สบายดีทั้งอัน ไอ้ไส้
ได้ มองจอดรถจอดล่าแล้วเนาะ บ่ไปสุยรถหุ่นใดเขาตัว บ่สุย
เรียบร้อย บ่เป็นหยัง อันสบายเพราะว่า รับตาขี่รถมาในทราบกว่าปีแล้ว
ตาตีบๆที่ไว้ไว้
บ่มีไผมีความสามารถเฮ็ดได้คือหมอลำสมปองจะ พ้น
เป็น หยังเอ่ย โอ้ย
บ่เป็นอย่างสมปองสยาง
รับตาขี่รถ
รับรองว่าเห็น แท้ๆเสาไฟฟ้าหั่น
เจ้า บ่ได้พ้อกันหลายปีตั้งแต่ข้าวมาอันเสียอยู่รัก33 คุณดีกว่าเก่า อัน อยากถาม พี่น้องอยู่ว่าอันเอกพลมนตการกับหมอลำสมปองไผรอกว่ากัน
แม่นแม่นแม่น หลายปีหลายปี สู้สมปองบ่ได้ดอก
วัด
กันเขามาพี่ต้องย่องสมปอง แต่ข วมไปพุ่นต้องย่องอีกกับเพิ่น ไหน
ไอ้ เดี๋ยว คอยบอกให้ก็ได้ เจ้ารอไอ้ เออรอบ่แล้ว
ไปแล้ว รอว่าท่านแล้ว อยู่นำกันสามคนนี่ใส่แว่นดี ข่อย
เออ
เอา มาใส่ใน เบิ้งสัน
ก็มีแว่นคือกัน
เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
โอ้ โอ้ คือน้องพี่น้องเนาะ
บ่ คั นใส่แว่นตาแล้วนี่ย่ามลงหาดนี่ให้เหยียบคันแรกก่อนเด้อหมายถึง บันไดน่ะนะ
จ้ะ
เออ
อย่าไป เหยียบคันสุดท้ายเลยเด้บ่ได้
โอ้ เฮ็ดมาแล้วขึ้นบ้าน
แขวเฮียเด้
ไปล่ำอยู่อันพัง เมืองไซ ภูทองบ้าน
ม่วงไข่
บ่ บ่
ม่วงไข่ ฝากห้อยแพ้ไว้ตกขั้นใด
แม่ คอยว่าเลย
เพราะว่ามันเป็นเวทีประจำอยู่แล้วตกขั้นใดขั้นมือและบ่ได้ตกขั้นใดแม่นบ่แม่นหมอลำสมปองต้องได้ตกทุกงาน
ก็นะก็เป็นว่าถนัดแต่หลับตาขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ถนัดแต่หลับตาขี่รถบ่ถนัดหลับตาลงเวทีเนาะ
แม่น แม่น
ประมาณนั้นอันเป็นว่ามีงานเพชรพ้นทองมีงานเทื่อหนาให้กับพ้นไปห่วมวงน้ำในเด้อ เอิ้นแน่เอิ้นแน่ อยากไปห่วมวงน้ำบาเทื่อในเพลงต่อไปที่สิห้องซื้อเพลงว่าฮักอีหลีหรือฮักเล่น
เจ้าเจ้า เป็นเกียรติเป็นเกียรติ หักดีหรือหักดินเนาะ
แมนเป็นตัวแทนนี่ละตัวแทนอยู่ รู้สึกว่าจะอยู่ MD หัวใจหล่นที่จำปาสักเนี่ยจะอยู่ MD 3เลยบ่าวนอนได้ ลองไปหาบางอยู่ แต่ว่า
เลย แต่ว่าเอกพลมนตการบ่ย่านแดด แต่ พี่น้องแขวงจำปาสักย่านแดดทั้งกันอยู่หงเปิ้ล ยังว่า คอยมาเป็นหมู่เจ้าคอยมาตากแดดเป็นหมู่เจ้าเด็ดย่านเจ้าเงาตากแดดคนเดียว
บ่ยาน เป็นก็ เพิ่นก็บ่ย่านแดดดอก แต่ว่าเนี่ยเพิ่นย่านไขมันเพิ่นละลาย
บ่ เอาขอเสียงคนบ่ย่านแดดเนี่ยเด้อ เอาคันไผบ่ย่านแดดยางมาทางนี้บ่
ອ້າຍເອກະພົນ ຜູ້ສາວເພິ່ນຮ້ອງຂຶ້ນມາວ່າ ເກົ້າມາ 10ມາແລ້ວ ຢາກໃຫ້ຮ້ອງເພງອັນນັ້ນ ເຊົ້າສອງແລງສອງໃຫ້ຟັງ.
ວ່າ ໄດ້ບໍ່ເນາະບາດນີ້ເນາະ ໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ແລ້ວຢາກຟັງວ່າຊັ້ນ.
ຊິໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ແລງສອງ.
ຊິໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ຈັ່ງວ່ານີ້ແຫຼະ.
ຈັ່ງວ່າ ຄັນຊິໄດ້ກໍຊິຮ້ອງຢູ່.
ຮ້ອງເນາະ ເອົາເດີ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຊີ້ນໄດ້ເນື້ອມັນນະ.
ຂ້ອຍຫາພວກນັ້ນບໍ່
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຊີ້ນໄດ້ເນື້ອມັນ ຄັນໄດ້ຊີ້ນໄດ້ເนื้ອມັນ ບໍ່ ຄັນມີຈໍຊິໄຄຢູ່ ຄັນມີຈໍຊິໄຄຢູ່.
ລະຊອຍ ສົມປອງລະຊອຍ.
ເພິ່ນເຮັດຈໍແລ້ວລະບໍ່ນໍ? ນະ ເອົາຢູ່ບໍ່? ກິນເບຍລາວບໍ່? ເອົາ ຄັນຊິໃຫ້ກິນອີ່ຫຼີກໍຊິເຮັດ ຊິທຳພິທີຊະກ່ອນ. ຊິທຳພິທີການກິນຊະກ່ອນ ບໍ່ຖືສາກັນເນາະ.
ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວເດ້.
ຄັນຊິໃຫ້ກິນອີ່ຫຼີກໍຊິ ດຽວ ຟັງກັນຊະກ່ອນ. ຄັນຊິໃຫ້ກິນອີ່ຫຼີກໍຊິທຳພິທີການກິນຊະກ່ອນ ຢ່າຖືສາກັນເດີ. ມັນເປັນເຄັດເປັນຫຍັງຕົວະ ຄູບາອາຈານເພິ່ນສອນໄວ້. ຊິທຳພິທີຊະກ່ອນ. ອັນ ຖືໄມ້ໄວ້ຖ້າແດ່ ຊິທຳພິທີກິນເບຍຊະກ່ອນ.
ໂອ້ ມີພິທີຄັກແນ່.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ເອົາ ແມ່ ແມ່ເຫັນລູກຢູ່ນະແມ່ວ່າຊັ້ນ.
ອັນນີ້ແມ່ນການທຳພິທີຊື່ໆເດີ.
ຢຽບລູກຖິ້ມແລ້ວບໍ່ເຫັນກັນ.
ແມ່ນຫຍອກກັນຊື່ໆ. ແມ່ນແທ້ລະ ແມ່ນແຮງຢາກໃຫ້ໃສ່ຂອງພຸ້ນແລ້ວ ມັນຈັ່ງແຊບເນາະ. ຄັນເບຍລ້າໆນີ້ຊິບໍ່ຢາກແຊບປານໃດ.
ເກົ້າສິບ 10 ສິບ
ໃສ່ຂອງນຳແດ່ ມັນຈັ່ງນົວ.
ເຫັນລະບໍ່ແຫ້ງເນາະ.
ເອົາ ເອົາ
ຜູ້ເບິ່ງຈົນໄດ້ລົມຢາເນາະ.
ດູດຈັກສອງແລງສອງໃຫ້ເດີ.
ດູດຈັກຄຳໜຶ່ງ.
ແມ່ຍາຍບຸດຄືບໍ່ມາເບິ່ງ?
ໂອ້
ສອງແລງ 10 ໄດ້ບໍ່? ຂ້ອຍວ່າແມ່ຈະບໍ່ຮ້ອງເພງເພິ່ນວ່າ.
ວ່າຈັ່ງໃດກໍວ່າຫັ້ນ ເຊົ້າສອງແລງ 10 ບໍ່? ເອົາ ຊິພະຍາຍາມ.
ໃຫ້ຟັງເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ເຊົ້າສອງແລງສອງກໍຊິບໍ່ໄຫວເລີຍ. ໄປເຖິງວ່າເຊົ້າສອງແລງ 10 ເພິ່ນຍັງວ່າຢູ່ ຜູ້ລາງຄົນ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເອົາໄດ້ລະບໍ່?
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ.
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນເນາະ ຈັ່ງ
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນ ອັນນັ້ນສາກ່ອນ ຢ່າຟ້າວຖອດອອກເດີ. ເອົານັ່ງເຝົ້າເຂົາຈີບສາກ່ອນເນາະ. ນານໆມາທີຮ້ອງເພງແນວບັ້ງສູ່ເພິ່ນຟັງສາກ່ອນ. ເອົານັ່ງເຝົ້າເຂົາຈີບໄວ້ກ່ອນເດີ.
ເຊັດໄລ່ເອກະພົນເດີ. ຕອນນີ້ນ້ຳໄຫຼ.
ເອົາ ຮັບໂທລະສັບຊ່ອຍກັນ ຮັບໂທລະສັບຊ່ອຍກັນ. ແບນບູ.
ຮັລໂຫຼ ອ້າຍບໍ່? ຢູ່ໃສນີ້? ຄິດຮອດຈ້າ. ອີ່ຫຼີບໍ່? <laughs> ຢ່າຕົວະກັນເດ້ຈ້າ.
ร้องได้ร้องซอยกันเด้อร้องได้ร้องซอยกันเด้อ ไปโทรมาดอคือเว้านำเขาแท้ จังแม่นบ่แค่ ไอ้คนนั่งเฝ้าจอ ยิ้มใส่มือถือตั้งจาตั้งอือกัดเสียงเอียงคอ คุยนานนานกันก็แล้วไอ้นั่งรอน้องบ่เห็นใจ สัญญาได้ไหม อยากได้มือถือจำจอ จำได้บ่น้อเจ้าว่าสิบ่แจ้งเบอร์ใครบ่แม่นกีดกันดอกน้อเพียงอายอยากขอกล่าวคำอำลา ตั้งเฝ้าเขาจีบ โทรศัพท์ข่อยได้ซื้อให้ แต่ว่าโทรหาผู้อื่นพุ่น ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆหมอลำสมปอง เปิดไม่หรอบ่ เออ เช็คเช็ค <laughs> เสียงสมาธิ <laughs> บ่ ให้ข่อยซะเป็นผู้ว่า บ่คำนี้ข่อยซะเป็นผู้ว่า ผู้สาวไทยหนาหักไล่หลาย ผู้สาวลาว ผู้สาวลาวก็น่าฮักคือกัน เออ ผู้สาวลาวก็น่าฮักคือกัน บ่แม่นแต่ผู้สาวไทยดอก พี่น้องมาใหม่บ่ทันได้ฟังเพลง สัญญาปากขอนเด้เนาะ พี่น้องผู้มาใหม่ สัญญาปาขอนเอกพลร้องไปแต่เพลงที่แรกที่สองผลผู้มาใหม่บ่ทันได้ฟัง บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิร้องอีกรอบหนึงก็ได้เด้อ สัญญาปาขอนสิร้องอีกรอบหนึงก็ได้ ก่อนที่จะฮ้องเพลง ที่เอกพลได้เขียนเพื่อไว้อาลัยน้องอินแต่งแก้วบัวลา แต่ว่าตอนถึงเวลาที่จะฮ้องเพลงอินแต่งแก้วบัวลานี่ อยากขอให้อาจารย์รุ่นมาเก็บคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ฮ้องตอนนี้ดอก เอาโทรศัพท์ไผก็ได้ของอาจารย์เปียกก็ได้มาเก็บคลิปไว้นะตอนสิฮ้องพุ่นละเด้อตอนสิฮ้องพุ่นละ เอา ຜູ້ໃດຜູ້ມານຳຫຼັງແນ່ ຍົກມືຂຶ້ນເດີ້. ຜູ້ມານຳຫຼັງມີຢູ່ບໍ່? ຜູ້ມານຳຫຼັງທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ຟັງສັນຍາປາຂອນຫັ້ນແໝ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ທັນໄດ້ຟັງ ມານຳຫຼັງເນາະ. ໂດຍ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ເອົາຈອກສົ່ງຄືນເພິ່ນແນ່ນະ. ເອົາ ຄັນຜູ້ໃດມານຳຫຼັງ
ຊິເອົາແຕ່ຫົວເວັນ
ດຽວຊິລີກໍໃຫ້ອີກໜຶ່ງຮອບ ສັນຍາປາຂອນເນາະ.
ເອົາແຕ່ຫົວຄ່ຳແຫຼະ.
ຕັ້ງຈໍແລ້ວຈັ່ງຮ້ອງເນາະ. ອັນເຊົ້າສອງແລງ 10 ນະ ຄູ່ມື້ນີ້ທັນສະໄໝ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຫົວຄ່ຳ.
ຂອງລາວແຊບກວ່າ. ແມ່ນ.
ເພງທີ່ຊິຮ້ອງເພງຕໍ່ໄປເດີ້ ຟັງນຳກັນ ຜູ້ໃດຈື່ຊີນໄດ້ ຈື່ເນື້ອໄດ້ ກໍແນ່ ເນື່ອງຈາກວ່າຂຽນແລ້ວແຕ່ງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອງຈັກເທື່ອ ມັນກໍລືມເດ້ເນາະ.
ຂໍດຽວຕໍ່ອີກ
ປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນໃຈຢູ່ດອກ ຢູ່ໃນໃຈຢູ່.
ເປັນຕາຮັກຫຼາຍ.
ເອົາ
ຮັກແພງກັນເດີ້.
ດວງວິນຍານຂອງນ້ອງອິນແຕ່ງ.
ນາງລຸງວ່າຊິມາ ບໍ່ໄດ້ມາ.
ຖ້າຟັງຢູ່ຫຼືວ່າຮັບຮູ້ໄດ້ນະຄັບ.
ເບີ ກິນເບຍເບີ.
ນີ້ຄືສຽງຈາກອ້າຍເອກະພົນເດີ້ນະຄັບ.
ຫ້າມ ຟັງເພງນີ້ຫ້າມພາກັນໄຫ້ເດີ້.
ຜ້າເຊັດໜ້າຂ້ອຍໄດ້ນີ້.
ຫ້າມພາກັນໄຫ້.
ນ້ຳຕາອ້າຍຍ້ອຍ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເຈົ້າລາຈາກ ອົງອິນແຕ່ງແລ້ວມາ
ເລີ່ມແລ້ວ ເລີ່ມແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ສັ່ງໄດ້ລາ ປັນຫາໃດນໍ ນ້ອງອິນແຕ່ງແກ້ວ.
ປ່ຽນຈອກ ປ່ຽນຈອກ ຈອກແຕກລະປ່ຽນຈອກ.
ຈຶ່ງຖິ້ມ ໃຫ້ຫຳຫາ ເຈົ້າຈຶ່ງລາ ບໍ່ມີມື້ ຮອຍສວຍ
ເອົາຖອກລົງນີ້.
ເຂົາປ່ອຍໃຫ້ແລ້ວ ເຂົາປ່ອຍ
ໃຈອ້າຍ ຮ້ອງບໍ່ຈົບເດ້ບາດ. ເອົາ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ມີຄົນໄປເອົາຈ້າ.
ນີ້ໄດ້ສັກບາດ.
ໄດ້ສັນຍາ ສັນຍາກັບລູກໄວ້.
ມັນອອກສຽງບໍ່ໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຄຸຍກ່ອນ ຄຸຍກ່ອນ.
มันก็
เดี๋ยว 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 เอาเบียร์มาทำไม เอาให้
ຜູ້ຮ້ອງນີ້ກໍຮ້ອງບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຕາໄຫຼ
ມັນອອກສຽງບໍ່ໄດ້ເດ້
ແຕ່ຜູ້ຖືໄມນີ້ກໍນ້ຳຕາໄຫຼ ໝໍລຳຄຳໃບນີ້ກໍ
ວ່າຈັ່ງໃດອາຈານລຸນ ຮ້ອງເພງອັນນັ້ນກັນຊະກ່ອນ ເອົາເຊົ້າສອງແລງ 10 ຊະກ່ອນ ນະ ເພິ່ນອັນນັ້ນແລ້ວລະບໍ່?
ພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນຕັ້ງຈໍແລ້ວລະບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີຈໍໃຫ້ຕັ້ງເບິ່ງ ມີແຕ່ວ່າເອົາແບບຄວາມຈຳເອົາ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໜັງສື
ຄັນຊັ້ນໃຫ້ອາຈານເປັນຜູ້ລຳເດີ ໝ່ອງໃດຜົມລຳໄດ້ຜົມຊິເຂົ້າຫາ
ໄດ້ກໍ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າທາງອ້າຍເອກະພົນເພິ່ນຊິໄດ້ກັບມື້ນີ້ ມື້ແລງເພິ່ນມີງານຕໍ່ຢູ່
ເສຍໜ້າຮ້ານເດີ ເສຍ
ແຕ່ວ່າກໍເລີຍຂຶ້ນເວທີຕອນກາງເວັນ
ແລກຕິບມາຫຼາຍ
ເອົາ ກໍຖືວ່າມື້ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທາງອ້າຍເອກະພົນເພິ່ນໄດ້ກັບແລ້ວ ກໍມື້ແລງກໍຊິມີນັກຮ້ອງຫຼາຍທ່ານທີ່ມາໃຫ້ຄວາມສະໜຸກສະໜານເພື່ອລົດຜ່ອນຄວາມໂສກເສົ້າ ຖືວ່າເຊົາໂສກແລ້ວລະ 3 ເດືອນຜ່ານມາ ເຊົາໂສກ
ເຊົາແລ້ວ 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 ຈື່ໄດ້ແລ້ວໝ່ອງຄາວ່າຫັ້ນ
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໄປແລ້ວເນາະ
ໝ່ອງຄາວ່າຫັ້ນຈື່ໄດ້ແລ້ວ ມັນມີແນວຫຍັງມັນແລ່ນຕຳຄໍກ່ອນ ມັນໄດ້ອອກສຽງບໍ່ໄດ້ ພາບຮອຍຍິ້ມສວຍ ສຽງຫວານຈ້ອຍ ມັນຕຳໃຈອ້າຍ ແຟນເພງສອງຝັ່ງລາວໄທ ໄດ້ຍິນຂ່າວຊິຂາດໃຈນຳ ຂົວຂ້າມປາກເຊ ແມ່ນບ່ອນພາກຊີວິດກ່ອນຄ່ຳ ພໍ່ແມ່ນ້ອງຮ້ອງໄຫ້ນຳ ມື້ຄົນງາມເຈົ້າຕັດໃຈລາ ໄປດີເດີຫຼ້າ ໄປຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໄປຮ້ອງໄປລຳໃຫ້ເທວະດາ ຜູ້ແຕ່ງເຈົ້າມາ ແລ້ວເອົາເຈົ້າຄືນ ເຊົ້າສອງແລງສາມ ອ້າຍຊິຮ້ອງຢອກໃຜນໍມື້ອື່ນ ຖ້າມີມົນເສກ ອ້າຍຊິເສກໃຫ້ເຈົ້າຟື້ນຄືນ ມາລຳສີພັນດອນ ໃຫ້ຄົນມ່ວນຊື່ນ ແຕ່ອ້າຍກະຝືນສະຫວັນບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຕາອ້າຍຍ້ອຍ ຍາມໄດ້ຍິນສຽງຝົນຕົກຈາກຈາກ ບໍ່ໂທດສະຫວັນທີ່ມາພລາ ນ້ອງອິນແຕ່ງຂອງອ້າຍໄປ
ຈື່ໄດ້ບໍ່?
ນ້ຳແຂງໝົດແລ້ວຕິ
ໄປເປັນນາງຟ້າຢູ່ທາງເທິງພຸ້ນເດີຄົນໄຂ້
ເອົາເບຍໄປນຳແກ້ວໜຶ່ງວ່າ
ຊິຮັກເຈົ້າຕະຫຼອດໄປ.
ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ມັກເບຍເດ້ເນາະ ລາວມັກເຫຼົ້າ.
ແກ້ວບົວລາ.
ໄປງານແຕ່ລະງານຍັງຄຶດຮອດຢູ່ຄືເກົ່າ.
ພາບຮອຍຍິ້ມສວຍ ສຽງຫວານຈ່ອຍ ຍັງຕຳໃຈອ້າຍ. ເອົາມາເປີດໃໝ່ຈານລຸນມາເທື່ອນີ້ ເທື່ອໃດແລ້ວ ອັນມີແນວວ່າແລ່ນຕຳມັນກໍພາເຮືອຫຼົງໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນ ເອົາປ່າເຂົ້າດອນໄປ. ເອົາ ເປີດໃໝ່ເດີຈານລຸນເດີ ເປີດໃໝ່ເດີ ເປີດໃໝ່ແລ້ວມາຖ່າຍຄລິບໃໝ່ນະຄັບ. ຂໍອະໄພຂໍອະນຸຍາດຫຼາຍໆເດີ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳດົນເດີ ແຕ່ວ່າຊິໃຊ້ຄວາມພະຍາຍາມຮ້ອງເພງນີ້ໃຫ້ມັນຈົບຊະກ່ອນ. ເອົ້າ ຊິໃຊ້ຄວາມພະຍາຍາມຮ້ອງເພງນີ້ໃຫ້ຈົບຊະກ່ອນນະ ເພື່ອວ່າສົ່ງດວງວິນຍານຂອງນ້ອງອິນແຕ່ງຂຶ້ນສະຫວັນນະ. ຮ້ອງຊ່ອຍກັນແດ່ເດີ ຮ້ອງຊ່ອຍກັນແດ່ເດີ. ຢ່າໄຫ້ໃສ່ກັນເດ້ ມັນຊິຮ້ອງເພງບໍ່ຈົບເດ້. ເອົ້າ. ນ້ຳຕາອ້າຍຍ້ອຍ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເຈົ້າລາຈາກ ອົງອິນແຕ່ງແລ້ວມາພລາກ ຮອດບໍ່ໄດ້ສັ່ງໄດ້ລາ ປັນຫາໃດນໍ ນ້ອງອິນແຕ່ງແກ້ວຕາ ຈຶ່ງຖິ້ມອ້າຍໃຫ້ຮ່ຳຮອນຫາ ເຈົ້າຈຶ່ງລາບໍ່ມີມື້ ພາບຮອຍຍິ້ມສວຍ ສຽງຫວານຈ່ອຍ ມັນຕຳໃຈອ້າຍ ແຟນເພງສອງຝັ່ງລາວໄທ ໄດ້ຍິນຂ່າວຊິຂາດໃຈນຳ ຂົວຂ້າມປາກເຊ ແມ່ນບ່ອນພລາກຊີວິດກ່ອນຄ່ຳ ພໍ່ແມ່ນ້ອງຮ້ອງໄຫ້ນຳ ມື້ຄົນງາມເຈົ້າຈາກໃຈລາ ໄປເດີລາ ໄປຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໄປຮ້ອງໄປລຳໃຫ້ເທວະດາ ຜູ້ແຕ່ງເຈົ້າມາ ແລ້ວເອົາເຈົ້າຄືນ ເຊົ້າສອງແລງສາມ ອ້າຍຊິຮ້ອງຢອກໃຫ້ນ້ອງມື້ຄືນ ຖ້າມີມົນເສກ ອ້າຍຊິເສກໃຫ້ເຈົ້າຟື້ນຄືນ ມາລຳສີພັນດອນ ໃຫ້ຄົນມ່ວນຊື່ນ ແຕ່ອ້າຍກໍຝືນສັ່ນບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຕາອ້າຍຍ້ອຍ ຍາມໄດ້ຍິນສຽງຝົນຕົກຈາກ ບໍ່ໂທດສະຫວັນທີ່ມາພາກນ້ອງອິນແຕ່ງຂອງອ້າຍໄປ ໄປເປັນນາງຟ້າ ຢູ່ທາງເທິງພຸ້ນເດີຄົນໄຂ້ ທຸກຄົນຊິຮັກເຈົ້າຕະຫຼອດໄປເດີນ້ອງອິນແຕ່ງແກ້ວບົວລາ. ເອົາ ຂຶ້ນສະຫວັນບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ທັນຢາກຂຶ້ນສະຫວັນແມ່ນບໍ່? <laughs> ອັນຜູ້ໃດຢາກຂຶ້ນສະຫວັນບອກເອກະພົນ ຊິພາຂຶ້ນນະອາຈານເນາະ. ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເດີ ນະຄັບ ຂອງນ້ອງອິນແຕ່ງ ແລ້ວກໍຍາດຕິພີ່ນ້ອງທຸກໆທ່ານ ແລ້ວກໍ FC ທີ່ມາຈາກທາງຝັ່ງໄທນະຄັບຜົມ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ແມ່ນວ່າເອກະພົນໄດ້ມາຮ່ວມສົ່ງດວງວິນຍານຂອງນ້ອງອິນແຕ່ງ ບຸນເຮັດກອງບຸນຄົບ 100 ວັນນະຄັບ ແຕ່ວ່າກໍຄືຈັ່ງບອກໄວ້ນັ້ນລະວ່າ ມີພາລະກິດຄອນເສີດຢູ່ທາງເມືອງໄທພຸ້ນລະ ທາງຈັງຫວັດອຸດອນນະ ຈຳເປັນຕ້ອງເດີນທາງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຕອນແລງ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຕອນແລງ. ເອົາເປັນວ່າຜູ້ຊິຮ້ອງຕໍ່ໄປນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າເຊົ້າສອງແລງສາມ ດົນຕີເພິ່ນມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າສຳລັບເອກະພົນນີ້ ຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນ. ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນ້ອງອິນແຕ່ງໄປພຸ້ນ ກໍມີຈານລຸນ ມີເອກະພົນເບິ່ງແຍງດູແລ. ເວລານ້ອງອິນແຕ່ງບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ຍາມຈານລຸນ ຈານປຽກ ເອກະພົນຂ້າມມາທາງພີ້ ກໍຂໍພີ່ນ້ອງເບິ່ງແຍງດູແລເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຂໍທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງ ໝັ້ນຍືນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຜູ້ທີ່ສານຕໍ່ຈາກນີ້ໄປແມ່ນນ້ອງຊາຍນະຄັບ ໝໍລຳຄຳໃບ ແລະ ອາຈານສົມປອງ. ລາຍການຕ່າງໆ ເພິ່ນຊິເຮັດຈັ່ງໃດນັ້ນກໍສຸດແທ້ແຕ່ເພິ່ນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄັບ.
ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ອ້າຍເອກະພົນ ມົນຕະການແດ່ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍມາຝາກຮັກຝາກແພງນຳລູກຫຼານດອກຟ້າເພັດໂພນທອງເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍມີພາລະທີ່ຈະຕ້ອງໄດ້ໄປສາກ່ອນ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນໄປ.